ชีวิตของทุกๆคน ที่เกิดมาในสังสารวัฏ ต่างก็เคยผ่านการเกิดในทุกภพทุกภูมิมาแล้วทั้งนั้น ทั้งชีวิตในระดับสูงระดับกลาง และระดับล่าง ไม่ว่าจะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิหรือยาจกเข็นใจ เพราะชีวิตมีการขึ้นลง ไปตามอำนาจแห่งบุญและบาป ที่ได้ก่อขึ้นในภพชาตินั้นๆถ้าทำบุญไว้มาก ก็จะได้รับผลที่ดี เสวยสุขในสุคติภูมิ ชีวิตต่อไปก็จะประสบแต่สิ่งที่ดีงาม แต่ทำบาปอกุศลไว้มาก ก็ต้องไปเสวยบากแห่งกรรมในอบายภูมิ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม จะหลีกหนีกฎแห่งกรรมไปไม่ได้ ดังนั้น เมื่อเราน่ะเกิดมาแล้ว ต้องสร้างแต่ความดีอย่างเดียวเท่านั้น เพื่อเพิ่มพูนความบริสุทธิ์บริบูรณ์ให้แก่ตนเอง วิธีที่จะทำความบริสุทธิ์ได้อย่างดีที่สุด ก็ต้องหมั่นปฏิบัติธรรม ให้เข้าถึงธรรม ทำใจให้หยุด ทำใจให้นิ่งบ่อยๆ ทำซ้ำแล้วซ้ำอีก ชีวิตของเราก็จะสมหวัง และเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ ในทุติยมารปาสสูตรว่า รูปที่จะพึงรู้แจ้งด้วยจักษุ เสียงที่จะพึงรู้แจ้งด้วยหู กลิ่นที่จะพึงรู้แจ้งด้วยจมูก รสที่จะพึงรู้แจ้งด้วยลิ้น สัมผัสที่จะพึงรู้แจ้งด้วยกาย ธรรมารมณ์ ที่จะพึงรู้แจ้งด้วยใจ อันน่ารักน่าปรารถนา น่าใคร่น่าพอใจ อาศัยความใคร่ ชวนให้กำหนัดมีอยู่ หากภิกษุไม่เพลิดเพลิน ไม่สรรเสริญ ไม่หมกมุ่น ไม่พัวพัน อยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสและธรรมารมณ์ ภิกษุนี้เรากล่าวว่า ไม่ไปสู่ที่อยู่ของมาร ไม่ตกอยู่ในอำนาจของมาร ไม่ถูกมารครอบงำ เป็นผู้พ้นจากบ่วงมาร ภิกษุนั้น มารผู้มีบาปพึงใช้บ่วง ทำตามความปรารถนาไม่ได้ มารก็คือผู้ขัดขวางการทำความดี อย่างเทวบุตรมาร นี่ก็มีตัวมีตนจริงๆนะจ๊ะ ไม่ใช่เป็นเพียงแค่นามธรรม อย่างที่คนธรรมดาสามัญคิดกันเท่านั้น ว่ามารคืออาสวะกิเลส ที่เป็นความโลภ ความโกรธความหลง จับต้องไม่ได้ มารที่เป็นกิเลสท่านเรียกว่ากิเลสมาร แต่ถ้าเป็นเทวบุตรมารหรือพญามาร ที่มีตัวตนจริงๆนั้น เราจะรู้เห็นได้ก็ต้องเข้าถึงวิชาธรรมกาย ก็จะเห็นตัวจริง ที่เขาคอยขัดขวางการกระทำความดีของเรา เขาจะคอยบังคับบัญชาเรา ไม่ให้เราหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ โดยจะส่งกระแสกิเลสเข้ามาบังคับ จิตใจมนุษย์ โดยเฉพาะผู้ที่เอาใจออกห่างจากศูนย์กลางกาย ก็จะเปิดช่องให้กิเลสมารเข้ามาแทรกได้ง่าย และมารเนี่ยเขาก็จะจ้องหาโอกาส ช่วงชิง อยู่ตลอดเวลาทีเดียว เขาทำงานกันไม่ได้หยุดเลย มีอานุภาพมาก ถึงขนาดยกพลมามืดฟ้ามัวดิน เพื่อแย่งชิงรัตนบัลลังก์ ของพระบรมโพธิสัตว์ของเรา ก่อนที่พระองค์ท่านจะได้ตรัสรู้ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เหล่าเทวดาทุกสวรรค์ชั้นฟ้า ที่ลงมาห้อมล้อม ครั้นเห็นพญามารและเสนามาร ยกพลมามากมาย อย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ต่างก็หลบหนีเอาตัวรอด ไปแอบอยู่ขอบจักรวาล ในพระไตรปิฎกบางตอนได้กล่าวไว้ว่า มารสามารถ ดลใจคนทั้งเมืองเกิดความลุ่มหลง ไม่ให้ใส่บาตรพระพุทธเจ้า และพระสงฆ์ตลอดสามเดือน ก็เคยปรากฏ มีมาแล้วนะจ๊ะ เพราะฉะนั้น เมื่อกล่าวถึงมารผู้ขัดขวางความดีนั้น จึงไม่ใช่เพียงเรื่องที่เป็นนามธรรม หรือยกขึ้นมากล่าวเป็นเพียงบุคลาธิฐานเท่านั้น ในโลกนี้ ยังมีความลี้ลับ ที่เรายังไม่รู้แจ้งเห็นจริงอีกมากมาย ที่ รอคอยพวกเราไปพิสูจน์ สำหรับวันนี้ เราก็จะมาฟัง เรื่องราวของท้าววัสวดีมารเทวบุตร กันต่อจากเมื่อวานนะจ๊ะ ซึ่งหลวงพ่อได้เล่าค้างเอาไว้ ว่าวัสวดีมาร สมัยอดีตที่ยังเป็นมนุษย์ ท่านเคยสั่งสมบุญชนิดเอาชีวิตเป็นเดิมพัน เพื่อได้ทำบุญกับพระพุทธเจ้าพระนามกัสสปะ ซึ่งเสด็จออกจากนิโรธสมาบัติ ผลบุญในครั้งนั้น ส่งให้ท่านเวียนว่ายตายเกิด ในสุคติภูมิเรื่อยมา แต่ครั้นมาในภพชาตินี้ เนื่องจากว่า ท่านยังตกอยู่ในห้วงของกิเลส และยังเป็นปุถุชนอยู่ จึงเกิดความเห็นผิด ท่านบังเกิดเป็นเจ้าแห่งหมู่มารในชั้นปรนิมมิตวสวัสดี แต่นับว่าวสวัสดิมาร ยังโชคดี ที่ได้ยอดกัลยาณมิตรคือพระอุปคุต ซึ่งท่านเป็นพระอรหันต์ ปราบทิฏฐิมานะจนสิ้นฤทธิ์ จึงเปลี่ยนมานับถือพระพุทธศาสนา และหวังที่จะเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า เรื่องก็มีอยู่ว่า เมื่อพระบรมโพธิสัตว์ ได้ตรัสรู้ธรรมแล้ว ท้าวสวัสดิมาร ถูกอำนาจของพญามารซึ่ง เป็นธาตุธรรมฝ่ายดำครอบงำ ถึงกับมีจิตคิดแข่งดี คอยขัดขวางงานเผยแผ่พระพุทธศาสนา ของพระพุทธเจ้าเรื่อยมา คอยเฝ้าติดตาม รังควานโดยประการต่างๆแต่ก็ไม่ได้ล่วงเกินทำบาปหนัก ถึงขนาดเป็นอนันตริยกรรม หลังพุทธปรินิพพาน เมื่อพระพุทธศาสนา ล่วงผ่านไปได้สองร้อยปีเศษ พระเจ้าโสมมหาราช ทรงมีพระราชศรัทธา อุตสาหะ สร้างพระสถูปเจดีย์ แปดหมื่นสี่พัน องค์ ทรงปรารถนาจะทำการฉลองอย่างมโหฬาร โดยใช้เวลานานถึงเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวัน ให้สมกับพระราชศรัทธา ซึ่งฝังแน่นอยู่ในพระทัย ฝ่ายพระสงฆ์ผู้มีรู้มีญาณ ต่างก็ทราบด้วยญาณทัศนะว่า งานฉลองพระเจดีย์อันยิ่งใหญ่ครั้งนี้เนี่ย จะมีพญาวสวัสดิมาร มาขัดขวาง และทำอันตรายต่องานเฉลิมฉลองครั้งนี้ พระภิกษุในสังฆมณฑล แม้บางองค์จะทรงอิทธิฤทธิ์ แต่ก็รู้ว่าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพญามาร จึงส่งภิกษุสองรูป ผู้ได้อภิญญา เหาะไปอาราธนาพระอุปคุตเถระ ให้มาช่วยปกป้องผองภัยในครั้งนี้ ซึ่งในตำราได้มีพุทธพยากรณ์ ปรากฏเอาไว้ว่า สืบไปภายภาคหน้า จะมีภิกษุรูปหนึ่ง นามว่าอุปคุตเถระ จักปราบท้าวสวัสดิมาร ให้ละพยศอันชั่วร้าย ให้พ่ายแพ้แก่อานุภาพ และจะให้ท้าวเธอกล่าวปฏิญญา ปรารถนาพุทธภูมิ พระมหาเถระเจ้ารูปนี้เนี่ย ท่านเป็นผู้มีปกติปลีกวิเวก มักน้อยสันโดษ ท่านมักจะเข้าอาโปกสิณ ทำให้ห้วงมหาสมุทรเป็นที่โล่งๆว่างๆและเนรมิตปราสาท ที่สำเร็จด้วยแก้วเจ็ดประการ ประดิษฐานในท้องมหาสมุทร นั่งเข้านิโรธสมาบัติอยู่ภายใน ท่ามกลางรัตนปราสาท นานๆก็จะออกมาสู่โลกภายนอก เพื่อแสวงหาภัตตาหาร มาขบฉันพอประทังชีวิต หล่อเลี้ยงกายหยาบให้ดำรงอยู่ได้ ท่านจึงเป็นผู้ที่มีร่างกายผ่ายผอม เนื้อตัวสะพรั่งไปด้วยเส้นเอ็น แต่ท่านก็มีร่างกายที่แข็งแรง ผิวพรรณวรรณะก็เปล่งปลั่ง ผ่องใสมาก เพื่อนสหธมิก จึงให้ฉายานามว่า พระกีส นาคอุปคุตเถระ หรือพระกีสนาคอุปคุตเถระ เมื่อพระภิกษุสองรูป ผู้ทรงอภิญญา ได้เหาะมานิมนต์ท่านถึงที่อยู่ พร้อมกับประกาศอาญาสงฆ์ ลงทัณฑกรรม โดยแจ้งโทษว่า ท่านอุปคุต ไม่ได้ร่วมลงสามัคคีอุโบสถ กับภิกษุสงฆ์เลย มาหาความสบายอยู่แต่ผู้เดียว ไม่ได้เฉลียวใจว่า พระบรมศาสดาทรงตำหนิ เพราะไม่ได้ให้ความเคารพในสงฆ์ ควรที่สงฆ์จะลงทัณฑกรรมแก่ท่าน พระเถระ เป็นผู้ว่าง่ายอยู่แล้ว พร้อมที่จะทำตามกติกาสงฆ์ จึงน้อมรับทัณฑกรรมนั้นด้วยความยินดี ท่านส่งภิกษุสองรูปล่วงหน้าไปก่อน ส่วนท่านจะตามไปทีหลัง แต่เนื่องจากท่านเป็นผู้ชำนาญในฤทธิ์มาก แม้ไปทีหลังก็ไปถึงก่อน และเข้าไปกราบพระมหาเถระ ท่านพระอุปคุตมารับทัณฑกรรมจากสงฆ์ คือ ให้ท่านป้องกันพญามาร อย่าให้ได้มาทำอันตราย ในกองการกุศลของบรมกษัตริย์ได้ ท่านฟังแล้วก็รับคำมั่น ที่จะปกป้องไม่ให้ใครมาขัดขวาง งานฉลองพระเจดีย์ของพระเจ้าอโศก ผู้ที่จะยอยกพระพุทธศาสนา ให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ครั้นถึงวันเปิดงาน พระเจ้าอโศกก็เสด็จมาที่ลานพระมหาเจดีย์ ซึ่งมีพระภิกษุสงฆ์ เป็นอันมาก มาสโมสรสันนิบาตกัน เพื่อจะวันทาพระมหาเจดีย์ ฝ่ายพญาวสวัสดิมารทราบว่า พระเจ้าอโศกมหาราช จะทำการบูชาใหญ่ จึงตั้งใจจะมาทำลายพิธี ขัดขวางงานมหามงคล ว่าแล้วก็ลงมาจากสวรรค์ ชั้นปรนิมมิตวสวัสดี บันดาลด้วยฤทธิ์อำนาจ ให้เกิดพายุใหญ่พัดมา เพื่อจะดับประทีปบูชา ฝ่ายพระอุปคุตเถระผู้ทรงอานุภาพ ซึ่งเข้าสมาบัติจนชำนาญ คอยตั้งท่ารอคอยอยู่แล้ว รู้ด้วยญาณทัศนะที่ผ่องแผ้วว่า ท้าวสวัสดิมาร ตั้งใจจะมาทำลายพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ จึงอธิษฐานบันดาลในพายุใหญ่ของพญามาร อันตรธานหายไป เมื่อพญามารบันดาลฤทธิ์สิ่งใดให้ปรากฏมา พระมหาเถระก็ใช้ฤทธิ์อย่างเดียวกันนั้น สนองย้อนกลับไปทำลายล้าง จนหมดสิ้น แม้พญามารจะบันดาลให้บังเกิดห่าฝนทรายกรด ที่ร้อนแรงเหมือนเปลวเพลิง ที่ตกลงมาทั่วอาณาบริเวณปรำพิธี พระมหาเถระก็ใช้ฤทธิ์ หอบเอาฝนทรายกรดนั้น ออกไปทิ้งนอกจักรวาลจนหมดสิ้น ส่วนว่าชัยชนะ ระหว่างผู้มีฤทธิ์ ของตัวแทนฝ่ายพระและฝ่ายมาร ที่สับประยุทธ์กันด้วยจิตตานุภาพในครั้งนี้เนี่ย จะตกเป็นของฝ่ายใด เอาไว้วันพรุ่งนี้ เราค่อยมารับฟังกันต่อนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ ขอให้ลูกๆทุกคน หมั่นฝึกฝนใจของเราให้หยุดนิ่ง จะได้ไม่หลงไหลในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส อันเป็นบ่วงแห่งมาร ไม่ถูกเครื่องผูกแห่งมารจองจำ อีกทั้งจะได้เป็นผู้มีฤทธิ์มีเดช บังเกิดเป็นจิตตานุภาพ ดุจดังพระอรหันต์ ผู้ทรงอภิญญาทั้งหลายกันนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน ได้เข้าถึงความสุขที่แท้จริง และความเต็มเปี่ยมของชีวิต ให้ประสบความสำเร็จในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้ได้สมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น คิดอะไรที่ดีก็ให้สมปรารถนา ให้มีสุขภาพพรานามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่ายโดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์ มณีอนันต์จักรวาลอำ นวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์